เจ็บขาพี่น้อง ขา เป็นเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นผี เขาเรียกว่าเป็นผี ในขาแหละพี่น้อง ขาโพงนะ สิมาแกงหน่อไม้คือเก่าพี่น้อง วันนี้ก็ได้ เพราะว่า บ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนแล้วเนาะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนแล้วก็เลยสิมามันนี่ก็ สิมาแกงหน่อไม้ ใส่ เห็ดหอมมะย่างครับพี่น้องนี่เห็ด เห็ด เออโอ้ยเจ็บ เห็ด <coughs> เห็ดเห็ดเห็ดตะไคร้ แกงเห็ดข่าตะไคร้เลยพี่น้อง แกงหน่อไม้คือเก่าครับหน่อไม้ หน่อไม้สางไผ่พี่น้องหน่อไม้ไผ่หน่อไม้ไผ่แหละหน่อไม้สางไผ่เนาะพี่น้อง นี่พี่น้องแกงบ่หลายแล้วครับประมาณถ้วยหนึ่งนี่แหละเนาะดีตักนี่แหละพี่น้องเอ้ย แกงหลาย กระเบือเขาก็ตำแล้วเนาะพี่น้อง ใส่ไปเลยเนาะพี่น้องใส่กระเบือเลยเนาะ อ่า นี่ แกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้ บ่ได้ไปใส่อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่าครับพี่น้อง ยามกับบุ้งไปใส่หายจ้อยพี่น้อง หายเขากีบเมฆเลยเนาะพี่น้องยามก็ได้ แกงหน่อไม้ใส่กระเบือเนาะพี่น้องแกงหน่อไม้บ้านเฮานี่แหละครับ แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดนี่เนาะพี่น้อง อยู่บ้านเฮ้ยอยู่ไฮ่อยู่หน้าคือเก่า ถ้าแกงหน่อไม้สุกก่อนเนาะพี่น้อง นี่นะ แกงใส่นี่นี่พี่น้องเห็ดอบไม่ย่างนี่แหละ แล้วก็ ผักกระแยงพี่น้อง ผักกระแยงนะตามผู้ทรง รอมันผดก่อนพี่น้อง รอมันเดือดก่อนนะ โอ้ยเข่าก็ ตั้งท้องแล้วพี่น้องเข่าก็คือว่า สิเป็นหมากแล้วเนาะ พี่น้อง ก็สิได้เกี่ยวเลยแหละพี่น้องเอ้ย ใส่เห็ดก่อนพี่น้อง เห็ดก็บ่ได้ไปหาลายมือเลยมันก็อยาก แก่เลยเนาะพี่น้องเห็ดก็ได้ เห็ดมีเห็ดดินเห็ดข่าเห็ดตะไคร้เห็ด หลายอย่างเนาะมันไม่ย่างเลย โอ้ใส่เบิดแล้วเนาะพี่น้อง หรือว่าไว้จีปนวะ แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมันนี่ก็ได้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง โอ้ยเจ็บขาพี่น้อง นั่งแห้งบ่ได้อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่พี่น้อง กำลังผดครับ กำลังเดือดเนาะพี่น้อง อันนี้กำลังเดือด แกงหน่อไม้โอ้ยสีมันเป็นตาแสบเลยพี่น้อง มันนี่ก็บ่ได้เอาผักกินกลับมานำเนาะ นี่ นอกจากบ่ได้ถ่ายคลิปมาโดนเลยเนาะ กำลังเดือดครับพี่น้อง อ่าบ่ได้ไปใช้อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าแหละ เอาพี่น้อง อืม ขาทอใส่อันยังเกาะพี่น้องใส่ผักกระแยงเนาะนี่ครับ อ่าผักกระแยงลงเลยเนาะพี่น้อง นี่ หอมกุ้มพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง แกงหน่อไม้พี่นี่ เอารอรอตักเลยเลยพี่น้องกินแกงหน่อไม้วันนี้ก็ได้ โอ้บ่ได้ไปใช้อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าแหละกินแกงหน่อไม้วันนี้ บ่ได้คลิปมาโดนเลยเนาะพี่น้อง บ่ได้ชูถ่ายคลิปนั่นแหละก็บ่ได้ชูเอาคลิปลงเนาะพี่น้องก็ช่วงนี้ก็ขี้คร้านแน่นะ อ้ายมื้อนี้ก็มากินแกงหน่อไม้คือเก่า กินแกงหน่อไม้คือเก่าพี่น้องนี่โอ้ย บ่มีพักกับพี่น้องมื้อนี้อะไร เนาะ ก็กราบสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผมแม็กนิรนามนั่นเลยนะมากินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ว้าย แกงหน่อไม้บ้านห้าพี่น้อง แซ่บคักมักแห้งพี่น้องเอ้ยแซ่บแห้งแพงหลายครับ ไผสิว่าจังใดก็สร้างเนาะพี่น้อง กินแกงหน่อไม้คือเก่าแหละ หอมแกงหน่อไม้บ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเห็ดหยังวะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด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  เห็ดอมไม่ย่างอะไรพี่น้องเห็ดกอแหละ โอ้ พี่น้อง อืม แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้อง แกงหน่อไม้ฮ้อนๆเลย นี่เต็มปากเต็มคำแต่ว่ามันฮ้อนนะพี่น้อง ครับคือเก่า แกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้นี่ เต็มปากเต็มคำแกงหน่อไม้คือเก่าแหละ ช่วงนี้ก็บอสู้ท้ายคลิปนั่นแหละพี่อ้ามก็แบบว่า หายจ้อยเลยนะพี่น้อง แบบว่า ก็พยายามติดต่อหาพี่อาร์มอยู่นะ หายจ้อยพี่น้องเขากีเมฆ เนาะ แกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่เห็ดนั่นแหละ ข้าวก็ยังอิ่มเลยแหละพี่น้อง เพราะว่ากินกินป่นมาแล้วพี่น้อง กินป่นเห็ด ตำเห็ดนะ ปิ้งเลยก็ตำพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บคือเก่าเลย อืมพี่น้อง ท่านผู้ใดอยากสั่ง YouTube YouTube ก็ทำได้นะครับท่านผู้ชมก็ นั่นเลยนะก็ ทำครั้งแรกก็อาจจะมีมีคนเว้านะพี่น้องอ่าบ่ต้องไปสนใจเนาะพี่น้องกัน ใจเฮาหัก ใจเฮาหักมาทางด้านนี้ก็ถ่ายไปเลยพี่น้องบ่ต้องแคร์ว่าผู้ใด คนเว้าก็แบบว่า คนเว้าก็ได้แต่เว้าแหละพี่น้อง เนาะ คัน ผู้ใดคิดจะทำ YouTube YouTube เนาะ หรือว่าเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องก็ ก็เฮ็ดไปเลยเนาะพี่น้อง คันไปสนคำคนเว้ามันก็สิอาจบ่ได้ถ่ายบ่กล้าถ่ายแล้วก็ อาจสิ นั่นแหละหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากเฮ็ด YouTube ก็คอมเมนต์มาตารางนี่เนาะพี่น้องตารางคลิปนี่แหละ ผู้ใดอยาก ซุมื้อนี้ซุมื้อนี้เขาก็ ซุมื้อนี้เขาก็เปิดเลยเนาะเปิดแบบว่า เปิดให้สร้างเลยเนาะแบบ หารายได้แบบง่ายๆเลยเนาะพี่น้อง แบบว่า โทรศัพท์มันก็มีนำทุกคนนั่นแหละ คนเฮาก็ แบบถ้าใช้โทรศัพท์เป็นมันก็มันก็ได้เนาะถ้าใช้โทรศัพท์บ่เป็นมันก็เสียเนาะพี่น้องนั่นแหละ ถ้าใช้โทรศัพท์แบบว่า ให้มีประโยชน์นะพี่น้อง ถ้าใช้แบบบ่มีประโยชน์ก็เสียแต่เงินเติมบัตรนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาบ่ฮู้จักหาเงินทางโทรศัพท์นะครับ นี่แหละเนาะ นี่พี่น้อง แกงหน่อไม้มันนี่แกงหน่อไม้ บ่ไปใช้แกงหน่อไม้คือเก่า ใช่ ก็อิ่มเลยเนาะพี่น้องก็ จบคลิปที่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ใส่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่คุณนะครับ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง